มื้อนี้ก็มาตกปลาเก่า มาช่วงครับค่ำๆ มาช่วง สี่โมงเย็น มาเบิ่งกันลุ้นกันว่าสิมันบ่ ช่วงเย็น ตะวันชิงพบมันสิมันบ่ไปเบิ่งกัน ยามแรงๆมาเบิ่งยามแรงเบิ่งมันสิมันบ่ ตะวัน กำลังสิลับขอบ ดิน น้ำมูลขึ้น น้ำมูลกำลังขึ้น อยู่ผู้เดียว เขากลับบ้านไปแล้วเหลือแต่พวกซีเซเรือหาปลา อู้นคนมาเที่ยวเลาะ น้ำมูล นี่เขาเฮ็ดแนวกั้นชายน้ำมูลกั้นตะลิง ให้แล่นออกกำลังกายขี่มอไซค์เล่น มีคนมาเที่ยวแน่หาปลาแน่ ประมาณ ห้าสิบหกสิบโลพอละฮอดอำเภอสตึกเลย เขาเฮ็ดนั่น ไปได้ รถมอไซค์แล่นได้สบาย น้ำฟังมูล บรรยากาศตอนเย็น ริมแม่น้ำมูล นั่งตกปลา นั่งตกปลาอยู่คนเดียว ตกเบ็ดยามแลง คิดฮอดบ้าน คิดฮอดพ่อกับแม่อยู่บ้าน ยามก็แรงแรง นี่อยู่ฝั่งน้ำมูล เอ้ย ปลากาปลานกเขา สามสี่ตัว กุ้มอยู่มันนี่ ใส่เงี้ยบ่ เงี้ยหยัง มันดอกมือเจ้า เดี๋ยวไฟท้ายนี่สิมันเพิ่มบ่ รอลุ้นอยู่ ครับ เบอร์นี้มืดค่าตาเลย ขี่ตะเวนแดงครึ่ง ไปบ้านเดี๋ยวไปเบิ่งงานครับว่าสิได้จักกิโล แต่ก็ได้ปลาตัวใหญ่อยู่ แต่ก็หมานอยู่ดอกมันเนี่ยเพราะ ได้ลุ้นอยู่ ไปไปเบิ่งกันครับที่บ้านว่าสิได้กิโล
หลายจังบ้า
แถมมาเบิ่ง
คน
อุ้ยมือสั่นมือสั่นบ้าเขาเรียนเราบ่อยากมาก
สั่งเบิ่ง ลองสั่งเบิ่งเด้อ
ตอนเที่ยงไปได้สองตัว
บ้าได้จังหลายตัวเลย อุ้ยอีหลี
จักโล
ฮ่า
มาแต่สาม
ห้ากิโลเดี๋ยวเอาสั่งออกเอากิโลออกเบิ่ง เอาอันสั่งออก
ยายน่ะกินแล้วยายน่ะ
สั่งออกว่า
เขาไปโต๊ะเบ็ดเขาไปโต๊ะเบ็ดในป่า
จะได้ จักโล
ไปอย่างนั้นแค่ดูอย่างเดียวเลย
ปากกา
อุ้ยมันคือเอาบ่ได้แถบมาเอาออกคว้า
เอาฝาออกฝาออกแก๊ส
ดึงออก
เอา
มันคือตัวใหญ่
น้ำตาล
คิดฮอนคือเก่า
กินก็ได้เอาไว้ทาหนึ่งไว้ทาอันนี้ก็ได้
มันไม่ได้มัน
เออก็ได้ มันบ่ขิวได้ล่ะ
สั่งกะ
มืออันหนึ่งเลย
แม่ล้างมือด่วน
สั่งเบิ่งได้ จักโล
ไปไปล่ะ
พ่อแม่มาถือสายยางให้เนี่ย
ปลาอะไร แป๊บนึง
สั่งกะสั่งเบิ่ง
แม่นางเก็บให้ไปก้อนก็เอามา ปลาตัวนี้ละ เออ
ฮะ
ปลา
อยาก
ปากกา
พอรู้ว่า
ปลากลางปลาเขีย
ติ๊บเขาเนี่ยติ๊บเขาน้อยนะ
บ่แม่นแหละ เดี๋ยวนี้เขาบ่เอิ้นปลากาดอก
โลหนึ่ง เท่ากับปลาสี่โล
โอ้ยติ๊บเขามือมาอยากดอกมาลูก
ปลาสามตัวสี่โล
อยากจะกับติ๊บเขาแท้กินแต่ติ๊บเขา
เออมือมาอยากดอกกระติ๊บเขา
มา
ไปคำคำได้ปลาสามตัว สี่กิโลสามตัว ไปเขาเดียวเลยนี่ เว้นสีตกดินแล้วประมาณสี่โมงกว่าละ มันปลาสามตัว คลิปนี้ไว้นี่ครับคลิปหน้าอีกท้ายก็ไม่ดอกซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ย รังสรรค์แชแนลสวัสดีครับ